หากคุณเป็นแฟนแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดและไม่ต้องการพลาดเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
FIFA Online สี่ เกมฟุตบอลอันดับหนึ่ง เล่นมันๆได้แล้ววันนี้ทั้งคอมและมือถือ โหลดแล้วไปลุยกันได้เลย Super Surprise Deal ออกรถยนต์ Suzuki วันนี้กับโปรช่วยผ่อนสูงสุด สิบ เดือน ขับฟรี หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน หรือส่วนลดสูงสุด ห้าหมื่น บาท รับข้อเสนอสุดพิเศษนี้ก่อน สามสิบ เมษายน สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมแล้วทดลองขับได้ที่โชว์รูม Suzuki ทั่วประเทศ นัดมาพาทัวร์ ชวนทุกท่านไปดูบอลพรีเมียร์ลีกที่อังกฤษกับพวกเรา เกาะติดโอลด์แทรฟฟอร์ดแมนยูปะทะเชลซี ทัวร์สนามแบบ วี ไอ พี เดือนพฤษภาคมนี้ สอบถามรายละเอียดได้ที่เบอร์โทร ไลน์ในภาพหรือใต้วิดีโอได้เลยครับ สวัสดีครับ พบกับอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดง ดาบิด เดเคอามีลุ้นรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีของสโมสรอีกครั้ง หลังโชว์ผลงานสม่ำเสมอที่สุดคนหนึ่ง นายด่านชาวสเปนเคยคว้ารางวัลเซอร์แมตต์บัสบี้มาแล้ว สี่ หน ตั้งแต่ย้ายมาอยู่กับทีม และคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนมาแล้ว สี่ ครั้ง จาก เจ็ด เดือนที่ลงเล่นในฤดูกาลนี้ เดเคอาผิดหวังเป็นอย่างมากที่ทีมตกรอบยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก แต่เขาก็พร้อมเดินหน้าต่อ เมื่อถูกถามถึงโอกาสที่จะคว้ารางวัลได้ แน่นอนมันพิเศษมากๆสำหรับผม ซาบซึ้งจริงๆกับความรักที่แฟนๆมีให้ คงรู้สึกยอดเยี่ยมหากได้รางวัลนี้อีก เดเคอาเก็บคลีนชีทไม่เสียประตู เจ็ด เกม พาทีมชนะ สิบสี่ เกม จากโปรแกรม ยี่สิบเก้า นัดในลีกฤดูกาลนี้ เรื่องราวของเด็กหนุ่มที่กำลังเติบโตขึ้น พัฒนาอย่างก้าวกระโดด และได้รับโอกาสต่อเนื่องภายใต้การทำทีมของลาฟลังนิก อีแลงก้าเผยถึงการทำงานในยิมและสนามซ้อมร่วมกับรุ่นพี่ภายในทีม ผมพยายามจะไปถึงสนามซ้อมให้เร็ว และก็เจอคริสเตียโนโรนัลโดเป็นประจำ ได้ดูสิ่งต่างๆที่ผู้เล่นคนอื่นทำ จดบันทึกว่าพวกเขาทำอะไรบ้าง ไม่ใช่แค่เทคนิคในการเล่นในเกมเท่านั้น แต่ยังเกี่ยวกับแท็กติกด้วย ทั้งตอนที่พวกเราไม่ได้ครอบครองบอล และเรื่องอื่นๆ ตอนผมอยู่ในสนามผมชอบคุยกับพี่ๆ พวกเขามักจะมีคำแนะนำดีๆให้กับผม ซึ่งช่วยได้มากเลยทีเดียว ต่อกันที่แมนยูเต็ดได้คว้าตัวดาวรุ่งมาเสริมแกร่งเป็นอนาคตของสโมสรอีกหนึ่งคน เซ็นสัญญา สาม ปีกับโทบี้โคลเยอร์ กองกลางจากไบรตันชุด ยู สิบแปด มาร่วมทีม จากการยืนยันของฟาบริซิโอ โรมาโน ซึ่งมีรูปเซ็นสัญญาเปิดตัวออกมาแล้ว โคลเยอร์โชว์ฟอร์มได้ร้อนแรงกับไบรตันชุดเยาวชนครับ เล่นในทางมิดฟิลด์ตัวรับ ตัวกลางและเซนเตอร์ สูง หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร ถือว่าหน่วยก้านดี โดยเขาจะลงเล่นในทีมชุด ยู สิบแปด กับปีศาจแดงก่อน ผนึกกำลังกับโจฮูกิล อเลฮันโด กานาโช ชาลีแม็กนิล รวมถึงอีธานเอนนิส ที่กำลังฟอร์มร้อนแรง ซึ่งบางคนสลับขึ้นไปเล่นชุด ยู ยี่สิบสาม บ้างแล้ว ข่าวเกี่ยวกับผู้จัดการทีมคนใหม่เริ่มมีความชัดเจนมากขึ้น เกี่ยวกับเงื่อนไขเวลาในการพูดคุย เดวิดออนซีนนักข่าวที่หนึ่งจาก The Athletic ไปออกรายการของ Sky Sports ระบุว่ายูไนเต็ดต้องการให้กระบวนการทุกอย่างเสร็จสิ้นภายในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้า คือช่วงปลายเดือนมีนาคมต่อไปที่เดือนเมษายน เพราะพวกเขาต้องการให้กุนซือใหม่เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการวางแผนสำหรับการเสริมทัพฤดูกาลหน้า ซึ่งจากที่นักข่าวหลายๆคนรายงานน่าจะเป็นการหาข้อตกลงร่วมกันให้ได้ก่อน และจะประกาศอย่างเป็นทางการตามมา ซึ่งไม่ได้หมายความว่าโค้ชใหม่จะเข้ามาทำงานในซีซั่นนี้ เขาจะเข้ามาเริ่มงานในช่วงปิดซีซั่น และเป็นหน้าที่ของลาฟลังนิกที่จะพาทีมสู้ศึกจนจบฤดูกาลนี้ไปก่อน เมื่อออนซีนถูกถามว่าจะเป็นพอชหรือเทนฮาก เขาตอบว่าเราจะได้รู้กันเร็วๆนี้ ต่อกันที่ความเคลื่อนไหวการปรับปรุงสนามของยูไนเต็ดครับ หลังมีแผนการออกมาหลายแบบ ซึ่งใช้งบประมาณแตกต่างกัน ทั้งทำใหม่หมดเลย หรือแค่ต่อเติมบางส่วน แกรี่เนวิลให้ความเห็นที่ดุดันส่งตรงถึงตระกูลเกเซอร์ว่า เจ้าของสโมสรต้องออกจากทีมไป พวกเขาปล่อยให้พื้นสนามพัง ปล่อยให้สนามซ้อมมีปัญหา ตอนนี้เรากลายเป็นทีมชั้นสองของประเทศไปแล้ว ทั้งที่เราคือสโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ไม่ใช่แค่ในอังกฤษเท่านั้น แกรี่ยังได้พูดถึงราฟินญาปีกตัวจี๊ดของลีดส์ด้วยว่าเป็นนักเตะที่ฝีเท้ายอดเยี่ยมคนหนึ่ง กับการค้าแข้งในพรีเมียร์ลีก พร้อมทั้งเป็นเป้าหมายสำคัญของหลายทีมใหญ่ เขาเป็นนักเตะระดับท็อป ถ้าลีดส์ตกชั้นหลายทีมจะมองมาที่ราฟินญาแน่นอน เขาอาจจะถูกเมินในช่วงท้ายของมาเซโลเบียซาตอนที่คุมทีมอยู่ มีคนบอกว่าเขาขาดความสม่ำเสมอ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ผมดูเขาเล่น ต้องบอกตามตรงว่าผมไม่อยากดวลกับเขาเลย เขามีดีกับหลายๆคนที่อยู่ข้างสนามเสียอีก กระแสเรื่องตลาดซื้อขายเกี่ยวกับปีกคนใหม่ที่อยากให้ยูไนเต็ดไปเดินดิวมาตอนนี้หลักๆคือราฟินญากับแอนโทนีปีกตัวจี๊ดของอาแจ็ก ซึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมาอาแจ็กโชว์ฟอร์มร้อนแรงครับพลิกกลับมาชนะเฟยนูร์ดทั้งที่ตามหลังไปก่อนถึงสองครั้งด้วยสกอร์สามต่อสอง ได้ประตูตีเสมอ หนึ่งหนึ่ง จากเซบาสเตียนอัลแล ลูก สองสอง จากฟรีคิกสุดสวยของดูซานทาดิช และประตูชัยมาจากการยิงสุดคมของแอนโทนีทำให้เอริกเทนฮากได้เฮสนั่นอัมสเตอร์ดัมอารีนา ต่อกันที่เรื่องของกัปตันแมนยูไนเต็ดที่มีการพูดถึงหลากหลายประเด็นก่อนหน้านี้ ลีชาประดิษฐ์นักเตะปีศาจแดงได้พูดคุยกับแอนดี้มิเทนนักข่าว The Athletic ซึ่งเป็นบทสัมภาษณ์ที่ยอดเยี่ยมมากๆ เขาได้เล่าบรรยากาศสมัยที่ค้าแข้งและอิงกับปัจจุบันได้เป็นอย่างดี ในตอนนั้นทีมเราดุดันมาก ผมกิกซี่ คอนเชลสกี้ และเบค เราไม่ใช่นักเตะที่ชอบไปเอาคืนถ้าเราถูกเตะหรือเล่นงาน พวกผมรู้เลยว่าคู่แข่งนั้นจะโดนอะไรหลังจากนั้น ไบรอัน ร็อบสัน รอยคีน สตีฟบูธ แกรี่พาลิสเตอร์ หรือมาร์คฮิวจะปรีเข้าไปหาพวกเขาทันที ถ้านักเตะพวกเราถูกเล่นนอกเกมก่อน และผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามไม่ถูกคาดโทษจากผู้ตัดสิน ผู้จัดการทีมของเราจะเข้าไปสวดยับในห้องแต่งตัวในช่วงพักครึ่ง และถามนักเตะในทีมว่า ทำไมพวกนายไม่อัดพวกมันบ้าง ผมรู้เลยว่าอีกไม่นานจะเกิดอะไรขึ้นในสนาม ผมได้แต่ยิ้มเบาๆ เมื่อไบรอัน ร็อบสันหรือรอยคีนเข้าไปอัดพวกเขาแทน มันเป็นสิ่งที่ดีนะที่กัปตันเหมือนปกป้องพวกเรา พวกเขาเป็นผู้นำในทีม พวกเขาต้องการความยุติธรรมในเกม และไม่ต้องการให้เพื่อนๆถูกรังแก ไบรอัน ร็อบสันคือที่สุดของกัปตันทีมแล้วสำหรับผม ลีชาร์ปเผยเขาสามารถเปลี่ยนแท็กติกและแผนการเล่นในสนามได้ เขามองเห็นสิ่งต่างๆในทันทีหากรูปเกมไม่เป็นไปตามที่วางมา ยิ่งถ้าเราอยู่ภายใต้ความกดดันจากการโจมตีของคู่แข่งอย่างหนัก บริเวณกรอบเขตโทษเขาจะพูดว่า หากผมได้บอลในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้า พวกนายจงวิ่งไปที่มุมธงซะ และผมจะส่งบอลไปให้ นั่นเป็นสิ่งที่ช่วยให้เราไม่ถูกบุกบริเวณกรอบเขตโทษได้อยู่พักหนึ่งเลยแหละ ยิ่งถ้ารูปเกมของเราห่วย พวกเขาจะปะทะดุเดือดขึ้น เพื่อเรียกความสนใจจากแฟนๆที่ตามเชียร์ และการสนับสนุนของแฟนๆ จะสามารถชะลอเกมหรือเร่งความเร็วของเกมได้ รอยคีนก็เช่นเดียวกันเขามีคุณสมบัติเหล่านั้นแบบที่ผมกล่าวมา ไม่ใช่แค่การตะโกน เพราะเกมในระดับนั้นทุกคนกำลังตะโกนส่งเสียงให้กันอยู่ตลอด ผมอาจจะไม่ใช่นักเตะที่พูดเก่งในสนาม แต่ผมมักจะบอกฟูลแบ็กและกองหน้าของทีม ว่าผมจะทำอะไรในจังหวะต่อไป ไม่ว่าจะเป็นการครอสบอล การลากเลี้ยงหลบคู่แข่ง หรือการให้สัญญาณต่างๆ ผมคิดว่าการพูดคุยในสนามเป็นสิ่งสำคัญมาก โดยเฉพาะการเป็นกัปตันทีม เขาจะบอกกับผู้เล่นทุกคน นั่นคือเหตุผลที่กัปตันมักจะเป็นผู้เล่นในตำแหน่งกองกลาง การสื่อสารนั้นสำคัญจริงๆ ซึ่งกัปตันจะมีส่วนดูแลรูปเกมทั้งหมดด้วย เมื่อฟังบทสัมภาษณ์ของชาร์ปแล้วมานึกถึงในทีมปัจจุบันตอนนี้ครับ แฮร์รี่แม็กไกวร์ดูจะขาดบางอย่างไป ซึ่งก็ต้องรอประเมินอีกครั้งในฤดูกาลหน้าว่ากุนซือถาวร จะให้เขาเป็นต่อไปหรือเลือกคนที่เหมาะสมกว่า มารับหน้าที่ปลอกแขนอันทรงเกียรตินี้ ยิ่งฟังแล้วยิ่งฮึกเหิมครับ ยิ่งรู้สึกว่าการเป็นกัปตันนั้นคือไม่ใช่สิ่งที่ใครจะมาเป็นก็ได้ แต่มาพร้อมหน้าที่ความรับผิดชอบอันยิ่งใหญ่ เพื่อพลพรรคผีแดงที่ตามเชียร์ทุกคน ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามเนื้อหาจากพวกเราครับ ถ้าคุณเป็นคนที่หลงใหลและคลั่งไคล้แมนยูไนเต็ดทั้งตัวและหัวใจ เราคือครอบครัวเดียวกัน ผมอ๋องแมนยูสู้ตาย สวัสดีครับ ร่วมให้กำลังใจปีศาจแดงไปพร้อมๆกัน และหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขในการเชียร์แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดกับแมนยูสู้ตาย หากชื่นชอบวิดีโอของเรารบกวนอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ